สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Data Tutor ช่องที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการข้อมูลด้วย Microsoft Excel และสำหรับ EP นี้นะครับ เรามาต่อกันที่ Lookup Part ที่ 3 นะครับ ก็คือ VLOOKUP หลังจากที่เราเรียนในเรื่องของ Lookup แล้วก็ Hlookup ไปแล้วนะครับ เราก็มาถึงคำสั่ง Lookup ยอดนิยมครับ ก็คือ VLOOKUP VLOOKUP เป็นคำสั่งพื้นฐานที่แพร่หลายนะครับ ใช้สำหรับการค้นหาข้อมูล คำสั่ง VLOOKUP ใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มด้วยการกดเครื่องหมายเท่ากับอยู่ที่ช่องของผลลัพธ์นะครับ ก็คือ K8 นะครับ หลังจากนั้นผมจะพิมพ์คำว่า lookup หลังจากที่พิมพ์คำว่า lookup แล้วนะครับ ผมจะเลื่อนลูกศรมาที่ vlookup หลังจากนั้นกดแท็บครับ หลังจากที่ผมกดแท็บแล้วนะครับคำสั่ง vlookup ก็จะโชว์ argument เป็น 4 argument นะครับ เหมือน hlookup เลย ในส่วนของ vlookup นะครับ ตัว v ก็ย่อมาจาก vertical นะครับ ก็คือแนวตั้ง เป็นการค้นหาข้อมูลในแนวตั้งนะครับ เรามาดูที่ argument แรกเลยนะครับ argument แรกนะครับ ก็จะเป็น lookup value lookup value หมายถึงว่าค่าที่เราต้องการค้นหานะครับ ค่าที่เราต้องการค้นหา ผมกำหนดอยู่ให้เป็นเซลล์ J8 นะครับ ผมจะกดไป 1 ครั้ง หลังจากนั้นผมจะกดคอมมาหลังจากที่ผมกดคอมมาแล้วนะครับ argument ที่ 2 ก็จะเป็น table array นะครับ ในส่วนของ table array ก็จะเป็นตารางที่เราต้องการค้นหาข้อมูลนะครับ ผมจะทำการใช้เมาส์ลากตั้งแต่เซลล์ C7 จนไปถึง H17 นะครับ หลังจากนั้นผมจะกดคอมมาพอกดคอมมาไปแล้วนะครับ argument ที่ 3 นะครับ ก็คือ column index num column index num คือแถวที่เราต้องการแสดงผลนะครับ สมมุติว่าถ้าผมต้องการแสดงผลอยู่ที่ทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาจะอยู่ที่แถวที่ 5 นะครับ ผมก็จะพิมพ์หมายเลข 5 หลังจากนั้นผมจะกดคอมมา หลังจากที่กดคอมมาแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกใน EP ที่แล้วนะครับ ส่วนมากเราจะใช้ค่า false นะครับ ถ้าค่าที่เราค้นหาไม่ตรงนะครับ เราจะให้เป็นไม่สามารถหาค่าได้นะครับ ถ้าหาไม่ได้มันจะขึ้นเป็น error NA นะครับ ผมจะพิมพ์ false ลงไป หลังจากนั้นกด enter หลังจากที่กด enter แล้วนะครับ ค่าก็ไม่สามารถหาได้นะครับ เพราะว่าในช่องของค้นหานะครับ เราไม่ได้ใส่ค่าที่เราค้นหาลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าที่เราค้นหานะครับ ก็จะเป็นแถวแรกของ table array ที่เราเพิ่งลากตารางเมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการค้นหา product B ผมจะพิมพ์ B ลงไปนะครับ หลังจากนั้นกด enter หลังจากที่เรากด enter แล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ยอดขายสินค้าของทวีปแอฟริกาประมาณ 4 ล้านบาทนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนในช่องค้นหาเป็น product D ผลที่ได้ก็จะเป็น 83 ล้านนะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คคำตอบและผลลัพธ์บนตารางนี้ได้เลยนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการค้นหาข้อมูลในโซนยุโรปนะครับ เพื่อนๆต้องไปทำการแก้ไขตัวเลขของคอลัมน์ number นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็คือกดไปที่ช่องที่เราพิมพ์สูตรไปในเซลล์ K8 นะครับ หลังจากนั้นกด F2 หลังจากที่กด F2 แล้วนะครับ เราก็เพียงย้ายตัวเลขคอลัมน์ number จากคอลัมน์ที่ 5 มาเป็นคอลัมน์ที่ 3 นะครับ ก็คือโซนยุโรป หลังจากนั้นกด Enter เพราะฉะนั้นการค้นหา Product D ในโซนยุโรปนะครับ เราก็จะได้ยอดขายประมาณ 157 ล้านบาทนะครับ แต่คราวนี้นะครับผมก็กลัวว่าคลิปจะจบไวไปนะครับ ผมก็จะแถมคำสั่งหนึ่งคำสั่งนะครับ ที่สามารถทำให้เพื่อนๆ ค้นหาข้อมูลด้วยรวดเร็วนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาแก้สูตรการหายอดขายโดยเปลี่ยนตัวเลขใน VLOOKUP นะครับ เราสามารถทำยังไงได้ ลองมาชมกันเลยครับ ผมจะทำการแก้สูตรในส่วนของการค้นหาและผลลัพธ์นะครับ อย่างเช่นผมต้องการเพิ่มการค้นหาทวีปไปด้วยนะครับ ผมจะทำการแทรกตารางตรงนี้นะครับ ด้วยการคลิกขวาอยู่ที่คอลัมน์ K หลังจากนั้นผมจะกด insert หลังจากที่กด insert แล้วนะครับ ในช่องของค้นหานะครับ ในตัวแรกผมจะใส่ product ลงไป หลังจากนั้นช่องที่ 2 นะครับ ผมจะให้เป็นโซน เพราะฉะนั้นการค้นหาข้อมูลนะครับ ผมจะให้ทำการค้นหาทั้ง 2 อย่างนะครับ ทั้ง Product ID แล้วก็โซนทวีปของที่เราขายสินค้าไปนะครับ วิธีการใช้ใช้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพิมพ์สูตรให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมมีสูตรตัวหนึ่งที่จะแนะนำให้เพื่อนๆทดลองใช้นะครับ สูตรคำสั่งตัวนั้นนะครับ มีชื่อว่า match match นะครับ เป็นคำสั่งที่ค้นหาข้อความเพื่อแสดงผลว่าข้อความที่เราค้นหานะครับ อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ อย่างเช่น ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผมพิมพ์คำว่าเอเชียอยู่ในช่องของโซนนะครับ และสูตรนะครับ ผมจะพิมพ์สูตรในช่องผลลัพธ์นะครับ เท่ากับ match หลังจากนั้นพิมพ์วงเล็บนะครับ มันก็จะแสดง argument มาทั้งหมด 3 argument นะครับ ใน argument ที่ 1 นะครับ lookup value นะครับ ก็คือค่าที่เราต้องการค้นหา ในส่วนของค่าที่เราต้องการค้นหานะครับ จะอยู่ในช่อง K8 นะครับ หลังจากนั้นผมจะกดคอมมาหลังจากที่กดคอมมาแล้วนะครับ lookup array นะครับ หมายถึงข้อมูลที่เราค้นหาอยู่ที่ array ตรงไหนนะครับ ผมจะลาก array ตั้งแต่อเมริกานะครับ จนไปถึงออสเตรเลียเลยนะครับ หลังจากนั้นผมจะกดคอมมาหลังจากที่กดคอมมาแล้วนะครับ match type ตัวนี้นะครับ จะเป็นเงื่อนไขว่าถ้าเราเจอข้อความหรือไม่เจอข้อความจะให้แสดงผลเป็นอะไรนะครับ ในส่วนของผมแล้วนะครับ ส่วนมากผมจะใช้0นะครับ ก็คือ Exact match ก็คือถ้าไม่เจอข้อมูลนะครับ ให้ขึ้น error เลยนะครับ ผมจะพิมพ์0ลงไป หลังจากนั้นผมจะพิมพ์วงเล็บปิดแล้วผมก็จะกด enter เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ เอเชียที่เราค้นหาใน array เมื่อสักครู่นี้นะครับ จะอยู่ในตำแหน่งที่ 3 ของ array นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ตัวเลขตรงนี้แล้ว นั่นหมายความว่าเราสามารถระบุตัวเลขของโซนทวีปแต่ละโซนได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้ร่วมกับ VLOOKUP นะครับ ใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นผมจะลบสูตรตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะเริ่มพิมพ์สูตรใหม่ในช่องผลลัพธ์นะครับ ผมจะพิมพ์เท่ากับ หลังจากนั้นผมจะพิมพ์ V look up หลังจากนั้นวงเล็บเปิด เหมือนเดิมครับ Lookup value เราจะเป็นการค้นหาข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นการค้นหาข้อมูลตรงนี้ผมจะค้นหา Product ผมจะมาคลิกที่เซลล์ J8 หลังจากนั้นผมจะกดคอมมาหลังจากที่เรากดคอมมาแล้วนะครับ ในส่วนของ Table Array นะครับ ให้เราใช้เมาส์ลากตารางข้อมูลเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ C7 จนมาถึง H17 หลังจากนั้นกดคอมมาในส่วนของ Column Index Num ตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราได้วิธีการหาตัวเลขของแต่ละทวีปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง match เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมได้สอนไป ผมจะพิมพ์คำว่า match หลังจากนั้นวงเล็บเปิด หลังจากที่วงเล็บเปิดแล้วนะครับ ในส่วนของ lookup value นะครับ เป็นค่าการค้นหานะครับ ผมจะค้นหาข้อมูลในส่วนของเซลล์ K8 หลังจากนั้นผมก็จะกดคอมมาหลังจากที่กดคอมมาแล้วนะครับ lookup array นะครับ เหมือนตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะทำการค้นหาข้อมูลของทวีป แต่คราวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้คำสั่งร่วมกับ lookup นะครับ เพื่อนๆต้องลากตารางก่อนหน้านี้มาด้วย อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆต้องการค้นหาตารางข้อมูลตรงนี้นะครับ ในคำสั่งของ vlookup นะครับ จะนับคอลัมน์ของคอลัมน์ product เป็นคอลัมน์ที่ 1 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องทำการลากตั้งแต่ C7 จนมาถึง H7 นะครับ หลังจากนั้นกดคอมมาหลังจากที่กดคอมมาแล้วนะครับ ให้กด0นะครับ ให้เป็น exact match นะครับ หลังจากนั้นวงเล็บปิด หลังจากที่วงเล็บปิดแล้วนะครับ สิ้นสุดการใส่คำสั่ง match นะครับ ต่อไปให้เพื่อนๆกดคอมมาหลังจากที่กดคอมมาแล้วนะครับ มันจะเป็น argument สุดท้ายของ vlookup นะครับ ก็คือ range lookup นะครับ ให้เพื่อนๆใส่คำว่า false หลังจากนั้นวงเล็บปิดนะครับ หลังจากที่เรากด Enter แล้วนะครับ ผลลัพธ์ก็แสดงผลมาเป็น Error นะครับ เนื่องจากเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่ข้อมูลการค้นหา Product แล้วก็โซนของทวีปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะทดลองให้เพื่อนๆค้นหา Product D หลังจากนั้นนะครับ ให้ค้นหาที่โซนเอเชีย หลังจากนั้นกด Enter ผลลัพธ์ที่ได้มานะครับก็คือ 185 ล้านบาท เพื่อนๆสามารถลองเช็คได้เลยนะครับ ตั้งแต่ Product D นะครับ ในโซนของเอเชียนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 185 ล้านบาทนะครับ เพื่อนๆสามารถทดลองได้อีกนะครับ อย่างเช่น ทดลองค้นหา Product G นะครับ ในทวีปเอเชียก็ได้ประมาณ 34 ล้านบาท หรือเพื่อนๆจะลองทดลองหาในทวีปของแอฟริกานะครับ แล้วกด Enter ผลที่ได้นะครับก็คือยอดขาย 116 ล้านบาทนะครับ การใช้ VLOOKUP คู่กับคำสั่ง match นะครับ เพื่อค้นหาข้อมูลแบบ Dynamic นะครับ เพื่อนๆสามารถนำคำสั่งนี้ไปประยุกต์ใช้ในงานของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สูตรนี้มีประโยชน์หรือเปล่า ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ